สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 4 สิงหาคม 65 อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% นะครับ รับซื้อที่ 30,200 บาท ขายออกที่ 30,300 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 29,652 บาท ขายออกที่ 30,800 บาท สำหรับวันนี้ราคาทองครั้งที่ 1 อัปเดต ไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะครับ ราคาทองโลก Gold spot อยู่ที่ระดับ 1,767 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ 106.37 จุด ค่าเงินบาท 36 บาท 20 สตางค์ต่อดอลลาร์ ส่วนกองทุนทองคำ SPDR เทขายออกไป 2.32 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 1,000.65 ตันครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองคำแท่ง บวกค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียม และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อราคาทองคำแท่งนั้น บางร้านซื้อน้ำหนักตั้งแต่ 5 บาทขึ้นไปจะไม่เสียค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียมนะครับ เหมาะสำหรับการลงทุนได้สะสมนะครับ เพราะว่าค่ากำเหน็จไม่เยอะ ไม่เหมือนทองรูปพรรณครับสำหรับทองรูปพรรณที่แสดงอยู่นี้ก็จะมีน้ำหนักตั้งแต่ 1 กรัมถึง 20 บาทที่ทำราคาเปรียบเทียบนะครับ ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าแต่ละร้านจะไม่เท่ากันบางร้านค่ากำเหน็จอาจจะถูก มีส่วนลดนะครับ 30-50 หรือ 70% ก็จะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาสวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ